พอหลังจากที่เราได้ลองใช้ สามหกศูนย์น่ะเหมือนกับ สิ่งที่ทำให้เราแบบมั่นใจสุดๆ คือมันคือความแบบรับประกันของตัวแอปพลิเคชันนะคะที่มันจะมีค่ารับประกันสินค้าที่ทำให้เราแบบมั่นใจแล้วเราก็เลยเลือกใช้หลายๆรอบค่ะ แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือมันมีให้ต่อรองราคา ซึ่งเราสามารถคุม budget ได้ หลังจากนั้นก็คือเราไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องคุยกับใคร ไม่ต้องโทรศัพท์กับใคร แล้วก็แค่กดชำระเงินแล้วหลังจากนั้นก็ง่ายเสร็จของเรียบร้อยตามสถานะได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันประหยัดเวลาค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อออยค่ะ จิราริน ยงเกียรติกานต์จากแบรนด์ YKS HOME ค่ะ แบรนด์เราค่ะ เป็นแบรนด์ที่ผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้สไตล์มินิมอลค่ะ ซึ่งของเราอะค่ะ ส่งทั่วประเทศแล้วก็ส่งให้กับ modern trade ต่างๆ แล้วก็ ทั้ง บี ทู บี แล้วก็ บี ทู ซี ค่ะค่ะ เราผลิตมาแล้วประมาณกว่า สามสิบ ปีค่ะ คือทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ แล้วก็เชื่อมั่นได้ค่ะ ส่วนสไตล์ของเราดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถ custom ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นก็ลูกค้ามั่นใจได้ค่ะ ก็คือจริงๆอ่ะตัวบริษัทอะค่ะมีรถของตัวเองอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามันจะมีเหมือนกับ ตามต่างจังหวัดหรือพื้นที่ที่เราแบบไม่คุ้นเคย เช่นภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายหรือว่าอุบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราจะใช้ขนส่งทีเราก็ต้องแบบเหมือน Google แล้วก็เสี่ยงเอาว่าแบบขนส่งนั้นจะเป็นยังไงอะค่ะ แล้วพอหลังจากที่เราได้ลองใช้ สามหกศูนย์น่ะเหมือนกับ สิ่งที่ทำให้เราแบบมั่นใจสุดๆ คือมันคือความแบบรับประกันของตัวแอปพลิเคชันนะคะที่มันจะมีค่ารับประกันสินค้าที่ทำให้เราแบบมั่นใจแล้วเราก็เลยเลือกใช้หลายๆรอบค่ะ ค่ะก็อย่างที่บอกอ่ะคือเรารู้สึกว่ามันง่าย สมมติว่าเวลาของเรามันมีค่าใช่ไหมแล้วถ้าเราจะต้องมานั่ง Google หาทุกๆอย่างเงี้ยมันก็ดูแปลกๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน สามหกศูนย์ ปุ๊บแล้วก็กด แค่ต้นทางกับปลายทางที่เราอยากได้ แล้ว หลังจากนั้นก็ง่ายมากเลยก็คือเขาก็จะบอกราคา แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือมันมีให้ต่อรองราคา ซึ่งเราสามารถคุม budget ได้ หลังจากนั้นก็คือเราไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องคุยกับใคร ไม่ต้องโทรศัพท์กับใคร แล้วแค่กดชำระเงิน แล้วหลังจากนั้นก็ง่ายเสร็จของเรียบร้อยตามสถานะได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันประหยัดเวลาค่ะ รู้จักผ่านเหมือนกับมีเพื่อนใช้ค่ะ แล้วก็เพื่อนแนะนำเพื่อนเขาน่าจะเห็นว่าเราแบบเออไม่ค่อยมีเวลาแล้วเขาก็เลยแนะนำว่าเออลองใช้แอปนี้สิมันแบบประหยัดเวลาแล้วก็ง่ายอะไรเงี้ยค่ะ ก็ด้วยความที่แบรนด์เราอะค่ะผลิตเฟอร์นิเจอร์เนอะเราก็ส่วนใหญ่ก็จะขนส่งเฟอร์นิเจอร์ให้กับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยตามลูกค้าที่อยู่ตามแบบต่างจังหวัดที่รถเราไปไม่ถึงนะคะพวกแบบเชียงใหม่เชียงรายอุบลหรือแบบฝั่งอีสานก็มีแล้วก็ล่าสุดก็ใช้ไปภาคใต้ก็มีเหมือนกันค่ะ เรารู้สึกว่าเขาระมัดระวังนะ เพราะว่าเหมือนกับเขาส่งให้เราเจ้าเดียวอะแต่ว่าถ้าสมมติเราไปใช้ขนส่งที่แบบอยู่ตามสายสี่อะเขาจะแบบส่งหลาย ๆ อย่าง แล้วเขาก็เออไม่ได้มาระมัดระวังกับเรามากอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเหมือนเราอะเรียกแอปเพื่อที่จะแบบไปส่งให้ลูกค้าปลายทางที่เดียวอะไรเงี้ยเขาก็เลยค่อนข้างระมัดระวัง ส่วนใหญ่คือแล้วแต่รอบ ถ้ารอบล่าสุดอาจจะใช้เป็นสี่ล้อสี่ล้อคอก แต่ว่าถ้าบางครั้งมันมีไปส่งแบบเหมือนเฟอร์ทั้งหลังอย่างเงี้ยเราก็จะใช้เป็นหกล้ออะไรอย่างเงี้ย ก็คือขึ้นอยู่กับว่า รอบนั้นๆน่ะลูกค้าเขาสั่งของเยอะขนาดไหน ค่ะก็จริงๆอยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาลองใช้อะค่ะ มันง่ายมากเลยแค่กดดาวน์โหลดแอป สามหกศูนย์ Truck อะค่ะ แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยค่ะ แล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือมันมี budget ให้เราใส่อะค่ะ สมมุติว่าเรามี budget ในใจเราลองกดต่อรองลงไปในแอปดู ตรงส่วนนั้นนะคะทำให้เราคุม budget ได้